realme GT Neo สอง ห้า จี เปิดราคาในประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี มีการชาร์จที่เร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperDart พร้อมกับหน้าจอลื่นไหล Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็นแบบ อี สี่ AMOLED และกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล iPhone 14 อาจไม่ได้ใช้ชิปเซ็ตระดับ สาม นาโนเมตรในปีหน้า คาดการณ์ว่าจะเป็นผลของปัญหาการขาดแคลนชิปเซ็ตในตลาดครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra หลุดภาพตัวเครื่องต้นแบบโชว์ดีไซน์แบบ Galaxy Note คาดว่าเปิดตัวมกราคมปีหน้า Oppo เอ เก้าห้า เผยภาพโปรโมทโชว์ดีไซน์ของตัวเครื่อง Oppo Go รุ่นเปิดตัวในประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้กับการชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์และกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เทคโนโลยีเพิ่มแรมให้สูงสุดถึง ห้า กิกเลยทีเดียว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่วางขายในประเทศไทยอย่าง realme GT Neo สอง นะครับรวมถึงโทรศัพท์ถือ Oppo เอ เก้าห้า ที่มีแผนจะเปิดตัวด้วย แต่ก็ไม่ชอบข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ Realme ประเทศไทยได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Flagship Killer รุ่นใหม่ในชื่อว่า realme GT Neo สอง ห้า จี อย่างเป็นทางการแล้วโดยเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคและราคาดีมากเลยนะครับ จัดเต็มทั้งสเปคแล้วก็ดีไซน์สุดพรีเมียมครับ realme GT Neo สอง โดดเด่นในเรื่องของตัวเครื่องสีใหม่ครับ สีเขียว Neon Green ตัดกับสีดำที่ดูพรีเมียมนะครับ มาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ รองรับเครือข่าย ห้า จี และ Wi-Fi หก ด้วย มีเทคโนโลยีระบายความร้อนแบบ Stainless นะครับ Steel Vapor Cooling Plus ตัวใหม่ล่าสุดกับโครงสร้างแบบ แปด layer กระจายความร้อนได้ถึง แปด ระดับผสานกับซิลิโคน Diamond Thermal นะครับบน ซี พี ยู ช่วยลดอุณหภูมิ core ได้ถึง สิบแปด องศาเลยทีเดียว โดยทำงานร่วมกับ แรม แปด กิก ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มีแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว หกสิบห้า วัตต์ Super Discharge ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ระดับ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สามสิบหก นาทีเท่านั้นเองนะครับ realme GT Neo สอง มีหน้าจอแสดงผลเป็น อี สี่ AMOLED ขนาด หกจุดหกสอง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ผสานกับ Touch Sampling Rate หกร้อย เฮิรตซ์ พร้อมติดตั้งกล้องหลัง สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยเลนส์หลักคือเลนส์ Wide หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Macro นะครับ Super Macro สอง ล้านพิกเซล ชูจุดเด่นในเรื่องของฟีเจอร์ Street Photography นะครับ พร้อมกับฟิลเตอร์ Film Slow Motion นะครับ แล้วก็โหมด Instant Font ต่างๆ ที่มีให้เราได้ใช้กันด้วย โดยกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ นอกจากนี้ตัว realme GT Neo สอง ยังมาพร้อมกับ จี ที Mode สองจุดศูนย์ ด้วย ซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้นนะครับ ที่เรียกว่า Tactile Engineer X Axis Liner นะครับ ที่พัฒนาขึ้นมาตอบสนองต่อการเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้น และมีลำโพงสเตอริโอแบบคู่นะครับ รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos โดยทั้งหมดนี้นะครับทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ ครับ realme GT Neo สอง ห้าจี เปิดราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกก็คือสี Neo Green นะครับ แล้วก็ Neo Blue พร้อมกับโปรโมชั่น Flash Sale ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ส่วนลดเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยสามารถจองได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็คือ Lazada Shopee และ เจ ดี Central เท่านั้นนะครับ ต่อมาที่ข่าวที่ สอง ครับ หลังจากที่ iPhone ได้ใช้ชิปเซ็ตบนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตรมาเวลา สอง ปีนะครับ ก็ทำให้มีการคาดการณ์ว่า Apple นั้นจะขยับไปใช้บนเทคโนโลยี สาม นาโนเมตรในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อช่วยประหยัดพลังงานและหน่วยประมวลผลที่ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากสื่อในต่างประเทศซึ่งอ้างอิงจากแหล่งข่าวในวงในเนี่ยรายหนึ่งนะครับ ได้มีการบอกว่าวิศวกรรายหนึ่งที่เห็น มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตชิปเซตเนี่ยได้มีการระบุให้เราได้ทราบว่าชิปเซตของระดับ สาม นาโนเมตรของ ที เอส เอ็ม ซี ที่ Apple จ้างผลิต พบปัญหาด้านการผลิตส่งผลให้โปรเจกต์นั้นล่าช้าออกไป ซึ่งคาดกันว่าเกิดจากปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับที่ชิปเซตขาดตลาดทำให้ iPhone ในปีหน้านั้นหรือ iPhone สิบสี่ เนี่ยจะไม่ได้ใช้ชิปเซตระดับ สาม นาโนเมตร แม้ว่า Apple นั้นจะเป็นลูกค้าระดับ วี ไอ พี ของ ที เอส เอ็ม ซี ก็ตามนะครับทำให้ความเป็นไปได้ของ iPhone สิบสี่ นั้นจะยังคงใช้ชิปเซตที่ใช้เทคโนโลยีคล้ายคลึงกับ iPhone สิบสาม อยู่ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความเร็วและการประมวลผลรวมถึงการประมวลผลบางส่วนด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลในขั้นต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวหนึ่งนะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series นั้นยังคงอยู่ในความสนใจของผู้คนนะครับ ช่วงนี้มีข่าวใหม่ๆเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับ มีภาพตัวเครื่องต้นแบบรุ่นท็อปของ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ iUniversal หนึ่งใน tipster ชื่อดังนะครับ แล้วก็น่าเชื่อถือได้ท่านหนึ่งเลยได้ออกมาเปิดเผยรูปตัวเครื่องที่อ้างอิงจาก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra โดยมีหน้าจอขอบโค้งทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีการเจาะรูฝังกล้องหน้าไว้ที่ด้านบนตรงกลาง มีขอบของตัวเครื่องบนล่าง เป็นสีสันแบบแบนลักษณะคล้ายๆดูเหมือน Galaxy Note ยี่สิบ Ultra อย่างมาก แต่หน้าจอจะลดความโค้งลงเล็กน้อยนะครับ ดีไซน์ด้านดังกล่าวตัวนี้จะสะท้อนให้เห็นถึง Samsung ที่ต้องการให้ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นั้นเข้ามาแทนที่ Galaxy Note Series อย่างแท้จริง อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ว่าจะมีช่องปากกาเสียบ S Pen ในตัวหรือไม่ จากข้อมูลล่าสุดเชื่อว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ โดยใช้กราฟิกจาก เอ เอ็ม ดี ที่รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing พร้อมกับกล้องหลังคมชัด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บนหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ หกจุดแปด นิ้ว ส่วน Galaxy เอส ยี่สิบสอง และ เอส ยี่สิบสอง Plus นั้นจะมีหน้าจอ หกจุดศูนย์หก นิ้ว และ หกจุดห้าห้า นิ้ว ตามลำดับ ดีไซน์โดยรวมจะยังคงเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนหน่วยประมวลผลชิปเซ็ตจะใช้เป็น Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ เช่นเดียวกันที่มีใช้การเปิดตัวในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง ในเดือนมกราคมปีหน้านั่นเอง มาต่อที่ข่าวคราวของทาง Oppo กันบ้างนะครับ หลังจากที่มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Oppo เอ เก้าห้า ว่าที่โทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปจากตระกูล A Series ในทวีปเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งจะมีการเปิดตัวภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ล่าสุดก็มีการปล่อยตัวอย่างโชว์ออกมากับดีไซน์เต็มๆออกมาเพิ่มเติมครับ Oppo เอ เก้าห้า จะมาพร้อมกับดีไซน์ขอบเจาะรูตรงกล้องหน้านะครับ ที่เรา Punch Hole Display พร้อมกับฝาหลังประกาย Oppo Gold และมีผิวสัมผัสแบบด้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้สีดำแล้วก็สีเงินไล่เฉดสีโดยติดตั้งกล้องไว้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน รวมถึงยืนยันฟีเจอร์เด่นได้แก่แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์ Fast Charging ให้แรมมา แปด กิก และเทคโนโลยี RAM Expansion อีก ห้า กิกด้วยนะครับ และกล้องตัวหลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รวมถึงชิปเซตจากค่าย Qualcomm นะครับ ยังไม่เปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้ด้วย สำหรับ Oppo เอ เก้าห้า คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ หลังจากที่พบผ่านการรับรองจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเป็นวันไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรานั้นมี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย